เริ่มแล้วครับครึ่งเวลาหลัง
ได้ลูกนั้น
ครึ่งแรก0-0ครับแม่พรทิพย์ สีออกน้ำเงินแดงเขียวรถยก
น้ำอย่างเดียวเลย วิ่งน้ำก็ทำงาน
โอ้โห เขียวรถยกยังบัง
แล้วเสื้อไปไหน
ไม่รู้
โอ้โห ถือไปถือมาอยู่เมื่อวานนะ
ก็ถือเด็ด มาคุยกับพี่น้อย โยไปวางไว้ไหน แล้วก็ไปแดกข้าว
คู่ต่อไปเตรียมตัวนะครับ
ในรถมึงบอกอยู่ในรถ
วิบากกรรมท่าเรือ BMC
เดี๋ยวมาเนี่ย
ขัตติยะก้มพันธ์ โอ้โห ตรงนี้พฤหัสทัพรักษ์โดนทำฟาวล์
นั่นนะเอาชุดเมื่อวานลงก่อนเลยนะ ชุดเมื่อวานตอนแรกอะ
ประคองหลังมันตรงเลย คุยกันเองกันไปข้างในต่าง
เล่นให้ได้อย่างอาร์เซนอลเมื่อคืนนะ
ธีรพัฒน์ชานุวัฒน์ซ้าย
อย่าไปดูคู่แรกนะ
มึงเล่นให้ได้อย่างอาร์เซนอล
ทะลุช่องมาตรงนี้ สามนาทีไม่ทันครับแม่เกี่ยวรถยกเขียวออกมา
เซฟ
เมธาแก้วเขียวก็ไปพัวพัน โอ้โห บอลสกัดยาวมาถึงขัตติยะ กรมพันธ์ ซ้ายมา ให้กับหมายเลข29
เอาคนซ้อนคนเข้าคนซ้อนคน
จะเอาหรือเปล่า
เอาอะไร เหลือเวลานะ
เหลือนะ เหลืออยู่นะคืนเนี่ยหนีพี่อุ๊บกลับบ้านหนีกันหมดเลย
เมธาแก้วเขียวเมธาเอาให้ธีรวัฒน์ชานุวัฒน์ โอ้จิ้มออกซ้ายไม่ทันครับแหม่ตรงนี้
แยกย้ายเลย
ตอนแรกไอ้ต้าบอกว่า
หมายเลข14วรวัฒน์ร่วมพรหม
วัดหน่อยมันผมนึงอะ
พอแล้ว โอ้เห็นมีโคมหายไปผมไม่อยู่เลย
โบเช็ดมาจังหวะบอลเป็นของเขียวรถยกมากครับ
ไอ้เบิร์ด
ไม่ผ่านเมธาแก้วเขียวเคลียร์ทิ้งออกไปได้ครับ
ไหน 2 นาทีเสื้อไง ไอ้เหี้ยเวลาเมานี่เก่งกันจริง นะทั้งคู่นะไอ้แฟงนะโอ้ยอย่างนี้นะพี่ต้าต้องอย่างนั้นอย่างนี้ ไอ้นุช
บอลเริ่มจากบอลทุ่มของทางฝั่งทีมเขียวรถยกครับ หมายเลข67พีรพล พิมพ์จันทร์เข้ากลางไป17จิ้มต่อครับแม่ตรงนี้17ไม่เห็นใส่เบอร์มาให้ จังหวะโต้กลับมาพฤหัสธรรมรัตน์ไม่ทันจังหวะนี้ ธีรพัฒน์ปล่อยออกครับ เอาทุ่มครับธีรพัฒน์ชาญวัฒน์ทุ่มมา
บอกพอแล้วพี่พอแล้ว
พฤหัสธรรมรัตน์พฤหัสกระชากไปเส้น ไปได้ไหมไม่ทันไหม ไม่มีพื้นที่เลยครับบอลออก
ดีนะไม่ได้กินเหล้าอ่ะ ถ้ากินเหล้าแล้วปล่อยดองอยู่ระเบิดตอนนี้ยังไม่แห้งเลย
เปิดขึ้นมาถ้ามองเคลียร์ออกมาได้25ธีรวุฒิอ่อนศรี ขวาไป
เดี๋ยวกางเกงไหน
ขัตติยะมาพฤหัสธรรมรัตน์จิ้มมา สายมาธีรพัฒน์โอ้ไม่ใช่เมธาแก้วเขียว เมธา มา
เป็นสัก
พฤหัสธรรมรัตน์ยิงด้วยซ้ายโอ้โห สวยงามมากครับตรงนี้หมายเลข9ครับโอ้โห วางเท้าได้เนียนเลยครับ
ยิงดีนะเนี่ย
โอ้โห
แต่เมื่อวานเล่นจริงมันคม
1-0มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับ
9
เร็วหน่อยเว้ยหน่อยเว้ย
เอาละครับการบ้านข้อแรกมาสำหรับเขียวรถยก ธีรพลพิมพ์ศรีโดนแย่งไปแล้วครับ เมธาตวัดโอ้ใช้สายตาหลอกกันชัดๆมา ยก
ขอเชิญทีม BMC นะครับเข้ามาเช็ครายชื่อก่อนนะครับ ทีม BMC นะครับ
ขัตติยะ ขัตติยะ มาที่เมธาแก้วเขียว เมธาคืนหลังยาวไป
เตะบอลไม่ให้เตะบอลกลับ
ที่ชินุชซ้ายมาเมธาจับบอลลงไหม เตะเข้าตรงนี้พระหัตถ์ธรรมรัตน์ดึงหนีโอ้โห แต่ไหลไปไม่ทะลุครับ ยังได้จังหวะสองต่อไหลไป1-0มีประตูเกิดขึ้นแล้วครับจากหมายเลข9คืนให้ ผู้สินว่าเข้าด้านหลังเปล่า
ขออนุญาต คู่ต่อไปนะครับ BMC นะครับ มายังครับถ้ามาแล้วแต่งตัวเลยนะครับแล้วมาแจ้งชื่อที่กองอำนวยการนะครับวิบากกรรมท่าเดื่อครับ
ธีรพัฒน์ พลหัสแตะมาโอ้โห โดนโตแล้วครับสกัดซ้าย พักบอลไหม อย่างได้ที่ ธีรพลปล่อยเงิน ผู้สาประตูเดินออกมา ขวา พิชยะอินตาสมพิชยะตวัดออกซ้าย เดินไป ธีรพลปล่อยเงิน ธีรพลสายยาวไป ธีรพลอีกครั้งหนึ่ง ออกขวามา ดัดหลังมาเล่นตรงนี้ไม่รู้กัน
น้อย ไม่จ่ายก็บอกว่าฝ่ายจัดไง
อย่าง 1-0 อยู่ครับ
บอกฝ่ายจัดไง น้อยอยากกินอะไรก็ไปเอาเด้อฝ่ายจัดเดี๋ยวฝ่ายจัดก็จ่ายให้ กูคุยชิบหายเหอะ
ได้ทุ่มครับ เมธาให้กับพลหัสทัพรัตน์พลหัสไม่ทันครับจังหวะนี้ โดนดักไว้ได้
แต่เมื่อวานไอ้เหี้ยถ้าบอกกูแต่เมื่อวานรับ12,000แล้วจบเลยนะ เฮ้ยเมื่อวานก็เมื่อวานมึงไม่เบิก12,000ก่อนเลยวะ ถ้าเบิก12,000ไปก็จบแล้วนะ
เข้ามาโอ้เคลียร์ทิ้งออกไปนะครับธีรวุฒิ
ที่เหลือก็ว่าไป
อ่อนศรี
เราบัส
คู่ต่อไป วิบากกรรมท่าเรือพบ BMC
เออก็ถูกแล้วที่ว่ามันไม่เลี้ยงเราอะ
ตอนนี้กำลังชมคู่ที่ 3อยู่ครับรอบ16ทีม
เมื่อวานมันต้องเอาเงินไปซื้อกระจกบานนั้นไง เมื่อวานกระจกแตกไง
สามประตูฝั่งเปิดมาฝั่งทันไหมลูกนี้
กระจกปลายแตกไง มันต้องเอาตังค์
วรวัฒน์นวลพงษ์มาให้ธีรวัฒน์ชานุวัฒน์ ธีรวัฒน์ยิงยัดเข้าไปแม่ตรงนี้
น้อยเข้าใจแล้วว่าทำไมมันเหลือมันไม่เลี้ยงอะไรเพราะมันจะต้องเอาตังค์ไปซื้อ
อยู่แต่มุมของทางฝั่งที่ออกข้างกระทุ่มครับออกหลังก็เตะมุม พฤหัสทัพรัตน์
บอลเด้งไปโดน
เป็นสั้นมา โอ้หลอกกันชัดๆเนี่ยแต่ไม่หลงกลก็เคลียร์ออกมาทันครับเกี่ยวรถยก พิชยะอินทรสม พิชยะคือหลังมา ธีรพลปล่อยเงิน มันออกข้างยังไม่เห็นเบอร์ฝั่งโน้น จ่ายเขากลางมา แต่หมายเลข17ไม่ได้ใส่เบอร์ให้ครับ17
ตรงไหนเป็นหลุม
จ่ายใส่ก้อยข้ามฟากไปได้ครับนี้พิชยะอินทรสม ล็อกเข้าซ้าย อัจฉริยะทีมออกขวามา เสียหลัก ตวัดทิ้งติดบล็อกสามทีก็ข้ามผ่านไปครับตรงนี้ อย่าง 1-0 เท่าเดิมครับแม่พรทิพย์นำอยู่ครับเสื้อสีน้ำเงิน ครับและผู้ตัดสินและทุกคนอาหารบอลเบื้องบนและการแข่งขันครึ่งเวลาหลังผลปรากฏว่า เอาชนะไปได้ครับแม่พรทิพย์เข้ารอบ8ทีมต่อไปครับ จากหมายเลข9ครับพฤหัสพัทรัตน์
ขออนุญาตครับ ครับขออนุญาตครับทีม BMC รายงานตัวที่เต็นท์ด้วยนะครับ
จบแล้วคู่สี่กำลังลงครับ คู่สี่กำลังลงครับ